ไหนๆจะมาไทยแล้ว เอานี่มาขายดีกว่าไหม สวยกว่ามาก ถูกกว่า MG ด้วย ตลาดรถเมืองไทยภายในปี 2022 น่าจะเป็นปีที่อาจจะดีกว่าปี 2020 และปี 2021 ก็เป็นไปได้ เนื่องจากถึงเวลานั้นการจัดหาวัคซีนและการควบคุมโรคระบาดอาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อดูจาก timing ของมันก็น่าจะค่อนข้างคลี่คลายอยู่ และคิดว่าถ้ากลับมาฟื้นฟูให้ได้ใกล้เคียงกับสภาพเศรษฐกิจในปี 2019 อาจจะพอเห็นในช่วงปลายปี 2022 ซึ่งก็ไม่รับประกันว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนด้วยซ้ำนะฮะ และในระหว่างนี้ก็ขอให้แฟนๆ ที่รักของผมเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพกันให้ดี และขอให้เป็นกำลังใจกันนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ปี 2022 น่าจะเป็นปีที่สนุกสนานของตลาดรถเมืองไทยก็คือ มันจะมีแบรนด์หน้าใหม่จากจีนเข้ามาทำตลาดหนึ่งรายชัวร์ๆแล้วนะครับ ก็คือ Geely นำเข้ารถมาขายจากมาเลเซีย และอีกแบรนด์หนึ่งที่เราเคยทำสกู๊ปยืนยันไปแล้วนั่นก็คือ Chery Automobile ซึ่งพวกเขากำลังจัดหาผู้จัดการฝ่ายจัดซื้ออาวุโสในออฟฟิศกรุงเทพมหานคร ที่เอาเป็นว่าถ้ามีการลงประกาศกันแล้วเนี่ย ก็มั่นใจได้เลยว่า Chery Automobile มาไทยแน่ๆ และเมื่อเราดู line up ของ Chery ที่อยู่ในจีนนั้น ก็พบว่ารูปลักษณ์ของตัวรถโดยรวมถือว่าใช้การได้ แต่เราไม่แน่ใจว่าสินค้าหลายตัวของพวกเขาเนี่ยจะโดนใจคนไทยมากน้อยแค่ไหน เพราะรูปแบบรถของ Chery เนี่ยก็ถือว่ากลางๆ ไม่ได้แนวสวยล้ำวัยรุ่น หรือว่าแนวหรูหราที่มีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าคนไทยกรี๊ดกราดกัน แต่เชื่อหรือไม่ว่าอันที่จริง Chery เองก็มี sub-brand ของเขาอยู่เหมือนกัน ได้แก่ Carry ตระกูลรถเพื่อการพาณิชย์ Exeed และ Jetour เป็นรถพรีเมียม SUV ที่เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจพอสมควร sub-brand ของ Chery ที่น่าสนใจที่สุด คงจะหนีไม่พ้น Exeed ซึ่งเชื่อว่ารูปลักษณ์โดยรวมของมันน่าจะโดนใจคนไทยพอสมควร เพราะว่ามันเป็นแบรนด์รถพรีเมียม mass SUV ที่ตั้งใจทำมากที่สุดของ Chery นั่นเอง จุดขายของ Exeed ก็คือ แม้ตัวเองจะเป็นแนวพรีเมียม SUV ก็ตาม แต่ราคาจำหน่ายที่จีนถือว่าต่ำกว่ารถแบรนด์พรีเมียม mass อยู่เยอะมากเหมือนกัน บางรุ่นของ Exeed จะเทียบเท่าราคาจำหน่ายของ MG หรือถูกกว่าด้วยซ้ำด้วยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม sub-brand ของ Chery ยี่ห้อ Exeed นี้มันน่าสนใจและควรจะเป็นตัวเลือกที่พิจารณาให้ผลิตในไทยด้วยซ้ำถ้าไหนๆ Chery อยากจะพังงาดในไทยนะฮะ Exeed ในปัจจุบันมีทำตลาดอยู่เพียง 3 รุ่นได้แก่ LX TX รุ่นฐานล้อสั้น และยาวจะใช้ชื่อว่า TXL และ VX ที่เป็น Big Size SUV ในสายตารถยนต์ sub-brand Chery ในชื่อ Exeed มีรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆ 1 รุ่นที่ดูไว้ก็คือ Exeed TX Exeed TX รุ่นฐานล้อมาตรฐาน ตัวรถเขายาว 4,690 มิลลิเมตร ยาวกว่า mg hs กว้าง 1,885 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 2,715 มิลลิเมตร ส่วนราคาจำหน่ายนั้น อึ้งทับอึ้งเลยฮะ เพราะ exeed tx รุ่นปกติ ตัวรุ่นบนสุด ราคาแค่เพียง 149,900 หยวน หรือ 758,000 บาท ส่วน mg hs 2.0 Turbo Top ขาย 169,800 หยวน หรือ 859,000 บาท ห่างกันตั้งแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ exeed tx ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 194 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 290 นิวตันเมตรที่ 2,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 จังหวะจาก Getrag แต่ตอนสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยดูไม่งดงามเท่าไหร่นะครับ เพราะในเว็บเขาเขียนว่ากินน้ำมันเฉลี่ย 13.1 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว จุดขายของ exeed tx ก็คือการเป็นรถที่มีการออกแบบดูสปอร์ตเรียบหรู หรูดูดีกว่าเชอรี่แท้ๆด้วยซ้ำ เพราะถึงแม้ว่าเส้นสายภายนอกหลายจุดจะชวนนึกถึงดีไซน์ของรถแบรนด์ดังหลายรุ่นรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นแนวไฟหน้ากระจังหน้า ก็ชวนให้นึกถึง Honda HR-V และ CR-V เป็นต้น แต่รวมๆก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่น่าจะโดนใจพอสมควรและแน่ๆล่ะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารมีจุดเสียตรงที่การออกแบบแผงแดชบอร์ดที่ดูไม่ค่อยล้ำสมัยเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่ามีลูกเล่นหน้าจอสีมาตั้งเอาไว้ แต่การออกแบบช่องแอร์นั้นก็ชวนทำให้รถดูล้าสมัยพอสมควร แต่ที่น่าชมเชยแล้วก็คือ มีการแยก panel ปุ่มแอร์แบบปุ่มสัมผัส และปุ่มหมุนรวมกันแบบแยกต่างหาก ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของค่ายรถเอเชีย ที่ยังไม่กล้ายุบรวมแผงแอร์ควบคุมแอร์ให้อยู่ในหน้าจอสัมผัสชุดเดียวเหมือนกับค่ายรถฝรั่งกัน สิ่งที่พยายามจะเป็นจุดขายสำคัญก็คือ การไปซื้อเทคโนโลยีงานวิศวกรรมบางอย่างจากตะวันตก นั่นก็คือชุดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อจาก BorgWarner ที่เคลมว่าสามารถทำงานเปลี่ยนการขับเคลื่อนภายใน 0.07 วินาทีเท่านั้น และก็ไม่รู้ว่าค่ายรถจีนเนี่ยติดโรคระบาดแบบนี้กันครบหรือไม่ เพราะเป็นค่ายรถจีนที่มี volume การขายสูงที่จีน แต่ก็พยายามที่จะดึงงานวิศวกรรมจากตะวันตกมาใช้เพื่อเคลมคุณภาพกัน ก็ที่เคลมคุณภาพกันอีกจุดเลยก็คือ พวกเขาก็ดึงเอาบริษัทผู้เชี่ยวชาญการพัฒนารถระดับโลกมาร่วมทำแชสซีด้วย นั่นก็คือพวกเขาดึง Benteler กลุ่มบริษัทซัพพลายเออร์ยักษ์ใหญ่ของเยอรมัน มาร่วมพัฒนาแชสซีระดับโลกให้แก่ exeed tx คันนี้อีกด้วย แต่จะอีกนานไหมที่ค่ายรถจีนจะพัฒนางานวิศวกรรมของตนเองล้วนๆ 100% โดยมีคุณภาพสามารถท้าชนกับสินค้าระดับโลกได้ ก็คงได้แหละครับ แต่ว่าต้องสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อน อันที่จริงจุดเด่นที่กระแทกตาจนทำให้คู่แข่งตายจากตลาดได้ง่ายๆของรถ exeed tx คันนี้มันหายากมากๆๆเลยนะครับ แต่ก็แปลกดีที่พวกเขาชูจุดเด่นว่าคาลิเปอร์เบรกลูกสูบคู่ของพวกเขาสามารถหยุดยั้งความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในระยะ 36 เมตร จนถึงจุดหยุดนิ่งอย่างมั่นคง นอกจากนี้ยังมีระบบทำความสะอาดดิสเบรกอีกด้วย เท่าที่ดูคือ Exeed TX ในจีน จะไม่มีระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Level 2 อะไรเลย เหมือนจะเน้นขายความหรูหราฟังก์ชันดี ราคาคุ้มอย่างเดียวมากกว่า ที่จะเป็นแกนนำในการเสนอพัฒนาเทคโนโลยีที่เร้าใจ เหมือนกับค่าย Great Wall MG หรือแม้กระทั่งฉางอัน อย่างไรก็ดี Exeed ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของ Chery Thailand อยู่ไม่น้อย ด้วยเหตุผลด้านความสวยงามของแพ็กเกจ แต่ทั้งนี้ถ้าในเมื่อ Chery ต้องการจะมาไทยด้วยการดันขุมพลัง PHEV และ BEV ในไทยอย่างเดียว ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า รถของ Exeed Sub Brand Chery จะมีตัวเลือกขุมพลังแบบนี้ และจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะผลิตในไทยหรือไม่ ต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ